อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
สาม ไลน์อัพที่แมนยูจะใช้หลังคริสเตียน เอริคเซ่นเจ็บยาว การเสียคริสเตียน เอริคเซ่นที่ต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บจนถึงเดือนเมษา ทำให้เอริกเทนฮากจำเป็นจะต้องขบคิดอย่างหนักในการวางแผนการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ สตาร์ทีมชาติเดนมาร์กเข้ามาเติมเต็มแท็กติกการเล่นของเทนฮากได้อย่างลงตัว โดยเขาเป็นหนึ่งในคีย์แมนสำคัญที่ทำให้ปีศาจแดงโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและมีลุ้นแชมป์ถึงสี่รายการเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามแมนยูเตรียมอดใช้งานเอริคเซ่นนานถึงสามเดือน หลังเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บหนักจากการโดนเข้าเสียบสกัดอย่างรุนแรงของอดิคาโรในแมตช์ที่ถล่มเรดดิ้งศึก เอฟ เอ คัพรอบสี่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เอริคเซ่นกลายเป็นตัวหลักของทีมมาโดยตลอดและทำผลงานได้เข้าขากับคาเซมิโร่ ฉะนั้นการที่ทีมไม่มีเขาในแดนกลาง ย่อมทำให้เทนฮากเจอปัญหาใหญ่ในการวางหมากให้ลงตัว เพื่อให้เรดเดวิลยังคงรักษาผลงานยอดเยี่ยมแบบนี้ได้ต่อไป สำหรับแนวทางการแก้ปัญหาแรกมีความเป็นไปได้ที่กุนซือชาวดัตช์จะเลือกจับเฟร็ดลงสนามแทนที่เอริคเซ่น โดยดาวเตะบราซิเลียนอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนับตั้งแต่ปี สองพันแปด แต่ไม่ค่อยได้รับโอกาสมากนักในซีซั่นนี้ นับตั้งแต่ที่คาเซมิโร่กับเอริคเซ่นย้ายมาร่วมทัพ แม้จะมีข้อจำกัดในการลงสนาม แต่นั่นไม่ได้หยุดนักเตะให้สร้างผลงานที่น่าประทับใจ เมื่อเขาได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ ดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เขาเป็นตัวเลือกชั้นดีในศึกยูโรปาลีกและฟุตบอลถ้วยในประเทศอังกฤษ ทางเลือกแรกส่งเฟร็ดแทนที่เอริคเซ่น ผู้รักษาประตู ดาวิด เดเคอา กองหลัง ลูคชอ ลิซันโด มาร์ติเนส ลาเฟวาราน อารอน วาบิสกา กองกลาง เฟร็ด และคาเซมิโร่ นารุก มาคาราฟอร์ด บูโน่ แฟร์นันด์ อันโตนี หน้าตัวเป้า วอลเวกฮอต อย่างไรก็ตามแมนยูอาจมีทางเลือกเพิ่มขึ้น จากการที่พวกเขาคว้าตัวมาเซล ซาวิเซอร์ มิดฟิลด์ทีมชาติออสเตรียจากไบเยิร์นมิวนิกในช่วงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองเดือนมกรา ซาบิเซอร์ใช้เวลาสองปีในถิ่นอาเลียนอารีนาหลังเคยเล่นให้กับเอเบเรซิกนานเจ็ดปี โดยนักเตะถือเป็นมิดฟิลด์ที่มีประสบการณ์กับการเล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ฉะนั้นการได้เข้ามาเติมเต็มศักยภาพให้กับผีแดง สำหรับซาบิเซอร์เป็นผู้เล่นที่สามารถลงสนามได้ทันทีเพราะนักเตะผ่านการค้าแข้งมาอย่างโชกโชนในเกมใหญ่มาแล้ว เรื่องการปรับตัวไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนัก ทางเลือกที่สองส่งมาเซลซาบิเซอร์แทนเอริกเซน ผู้รักษาประตูดาวิดเคอาร์กองหลัง ลุคชอ ลิซันโดมาร์ติเนส ลาเฟวาราน อารอนวาบิซาก้า กองกลาง มาเซลซาบิเซอร์ คาเซมิโร่ แนวรุก มาคาแรฟฟอร์ด บูโน่เฟร์นันด์ อันโตนี หน้าเป้า วาเวกฮอต กระนั้นการที่เอริกเซน อาจทำให้เทนฮากเลือกที่จะเปลี่ยนระบบใหม่ โดยหันมาใช้ผู้เล่นเกมรับสามคน งานนี้สาวกเรดอาร์มี่อาจได้เห็นแฟร์นันด์ถูกขยับลงมาเล่นลึก เพื่อแทนที่การขาดหายไปของเอริกเซน ขณะที่เดียวกันแท็กติกนี้จะทำให้แรชฟอร์ดกับอันโตนี มีโอกาสได้เล่นเกมรุกอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย และทำให้พวกเขาสามารถสนับสนุนเกมบุกร่วมกับเวกฮอร์สได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม สำหรับแนวรับสามคน เชื่อว่าเทนฮากจะเปิดโอกาสให้กับแม็กควายลงเล่นร่วมกับมาร์ติเนสและวาราน ซึ่งนั่นจะทำให้แนวรับของผีแดงมีความเหนียวแน่นแข็งแกร่ง ทางเลือกที่สาม ปรับแผนหันมาใช้แนวรับสามคน ผู้รักษาประตู ดาวิด ดีเคอาร์ กองหลัง มาร์ติเนส วาราน แม็กควาย กองกลาง ลูคชอ คาเซมิโร่ บูโน่เฟร์นันด์ อารอนวาบิซาก้า กองหน้า มาคาแรชฟอร์ด วาลเวกฮอส และแอนโทนี ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังปีศาจแดง แสดงความยินดี หลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้ามาเซลซาบิเซอร์วันเดดไลน์ หลังปิดตลาดซื้อขายหน้าหนาวของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสริมทัพด้วยการยืมนักเตะ ที่เอริกเทนฮากมองว่าเป็นนักเตะ ในตำแหน่งที่ทีมยังขาดอยู่ ทั้งการยืมวาลเวกฮอสจากเบอร์สลีย์ที่มาทดแทนในตำแหน่งหน้าเป้า หลังเสียคริสเตียโนโรนัลโดไปให้กับอัลนาเซอร์ และแทนแองโทนีมาซิยาวที่มีอาการบาดเจ็บ รวมถึงแจ็คบัตแลนด์จากคริสตัลพาเลซที่มาเป็นผู้รักษาประตูมือสองให้กับทีม